ฟังดิฟังดิฟังดิเนื่องจากการดื่หนังสือของคณะไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนฟังดิฟังเพื่อประเทศไทยเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยส่งเห็บหมามารับทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นดร์เสกทะกลหรือรองประหลัดสุดท้ายรับไปแล้วเอาไปทิ้งรั้งกระยาฟังดิฟังเพราะฉะนั้นวันนี้ เราจะเป็นที่ตลงยืนกับลุงยอดจงแล้วฝากลุงไปบอกลุงป้อมเลยว่าเข้าหนึ่งล้านสองไม่ต้องแกหรอกไม่ต้องแจกแจกเงินเข้าไปหาเจินทุกช็อตและที่สำคัญที่สุดฟงัฟงฟังดิและที่สำคัญที่สุดการลด ไม่รับเงินเดือนสามเดือนน่ะมันไม่มีประโยชน